สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับยาสู่ช่องที่ค่อยบอกจะเลยครับ เอฟ ซี ครับ มีข่าวด่วนนะครับ เรื่องอุทธรณ์ เรื่องอุทธรณ์นะครับ มีข่าวด่วนเรื่องอุทธรณ์ เอฟ ซี นาย เอฟ ซี ครับแจ้งข่าวรายงานมาครับ เรื่องอุทธรณ์นะครับ ว่าอีเจ้าแม่นะครับได้ออกมาประกาศเอาเป็นว่าสิ่งที่ผมพูดตอนนี้เป็นเพียงแค่นิทาน นิทานนะครับ นิทาน เอฟ ซี ครับ เอาเป็นว่าสิ่งที่ผมพูดตอนนี้เป็นเพียงแค่นิทานนะครับ เป็นเพียงแค่นิทาน นะครับ ตัวละครตัวนะครับแต่ไปเพื่ออรรถรส ในการรับชม รับฟังเดินลูกเดินแล้วลูก เขาว่า จะมีการ เลื่อนนะครับ เรื่องอุทธรณ์นะครับ มีเจ้าแม่นะครับ บอกแล้วนะครับว่า เรื่องอุทธรณ์นะครับ จะเลื่อน ทีนี้จะอาจจะไม่มีการฟัง คำตัดสินชั้นอุทธรณ์นะครับเจ้าแม่บอกนะครับอย่างนี้นะครับ เจ้าแม่พูดในไลฟ์อยู่เห็นช่อง ชลวันนะครับ เอามาลง นะครับว่าการเลื่อนนะครับ จะไม่มีการเลื่อน อาจจะมีการอ่านคำพิพากษานะครับ ปีนี้จะไม่ไม่มีการอ่านคำพิพากษา นะครับ อันนี้ก็ฟังมาจาก เจ้าแม่มันพูดอยู่ใน ในไลฟ์สดของมันนะครับ ไลฟ์สี่ครับ ทีนี้เราก็มาคุยกันว่าทำไม ทำไมถึง ทำไมถึงอ่า ถึงถึงไม่มีมันช้าเรื่องอะไรนั้น ผมเชื่อว่าเดี๋ยว ไม่ชาวบ้านคงจะเอามาลงให้ดูนะครับนะ แต่ผมบอกเลยว่า จะฟังช้าฟังเร็วนะครับ นะครับ มันก็เป็นข่าวดีของพวกเรานะครับ เราก็ยังเชื่อมั่นในคำอุทธรณ์ว่า อาจจะมีการยก อันนี้ความเห็นส่วนตัวครับ ในคดี คดีดังนะดาวอังคารนะครับ ทุกท่าน นี่ความเห็นความเห็นส่วนตัว อาจจะมีการยกก็ได้ครับ ทุกท่าน นะ เพราะฉะนั้น เอฟ ซี ครับ นะครับ เอฟ ซี ครับ เพราะฉะนั้น เอฟ ซี ครับนะ เพราะฉะนั้นนะครับ เราจะผลมันจะออกมายังไง จะเลื่อนหรือไม่เลื่อน หรือว่าจะมีการตัดสินในชั้นอุทธรณ์หรือเปล่า มีการพิพากษาชั้นอุทธรณ์หรือเปล่า เราก็ เราก็ ก็เป็นข่าวดีของเราอ่ะ นะ เป็นข่าวดีของเราอ่ะ ที่มันช้าเนี่ยมันช้าเพราะ มันช้าเพราะ เจ้าแม่ นะครับ มันช้าเพราะทีมงานของเจ้าแม่เท่านั้นที่มันช้า ถูกนะครับ เพราะฉะนั้นพี่ครับ ไม่ต้องตกใจครับผมเชื่อว่าเดี๋ยวใหม่ชลวัน <coughs> เดี๋ยวใหม่ชลวันก็เอามาลงให้ดู นะครับ ว่า ทำไมถึงอ่านคำ อ่านคำพิพากษาอ่าเขาเรียกอะไรนะ อ่านคำพิพากษาชั้นอุทธรณ์ช้านะครับทุกท่านก็รอตามชมครับ รอตามชมนะครับ จะช้าจะเร็วผมก็เชื่อว่ายังไงก็เราก็มีเฮ เพราะเราเชื่อมั่นนะครับ เรายังเชื่อมั่นเขาสองคนเสมอว่าเขานะครับ คือผู้บริสุทธิ์ ณตอนนี้ ผมก็เชื่อมั่นนะครับว่าเขาสองคนคือผู้บริสุทธิ์นะครับ ผมเชื่ออย่างนั้น นะครับไม่เคยมี ไม่เคยเปลี่ยนแปลงในอุดมการณ์ของผม นะครับ อุดมการณ์ผมผมยังเชื่อว่าเขาคือผู้บริสุทธิ์นะครับ แล้วก็ความดีนะครับจะเป็นเกราะคุ้มกันเขาสองคน นะครับ ความดีครับจะเป็นเกราะคุ้มกันเขาสองคน นะครับ เราเชื่ออย่างนั้น นะครับ คำอุทธรณ์จะตัดสินปีนี้หรือปีหน้าหรือปีไหน เราก็เชื่อมั่นว่า นะครับ เขาสองคน คือผู้บริสุทธิ์ นะครับ เพราะฉะนั้นทุกคนนะครับ ไม่ต้องเอะใจอะไร ไม่ต้องตกใจ นะครับ ก็อยากให้ทุกคน รับคิดพิจารณาเอา นะครับว่า เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นทุกวันนี้นะครับ ในคดีดังเนี่ยมันมีอะไรแปลกๆเยอะ นะครับและผมก็เชื่อมั่นว่ามันแปลกจริง นะครับผมเชื่อมั่นว่ามันแปลกจริง นะครับเพราะฉะนั้น ติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดดีครับ นะ ติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดนะครับ ผมก็ยังให้กำลังใจ เขาสองคนเสมอนะทุกท่าน นะครับ ยังให้กำลังใจเขาสองคนเสมอไม่เคยเปลี่ยนแปลง นะครับเพราะฉะนั้นทุกคน เป็นกำลังใจให้กันครับสู้ไปด้วยกันนะครับนะ เราเห็นอีเจ้าแม่มันบอกเองว่า คำตัดสินเท่าทอนปีนี้อาจจะไม่มี อาจจะเป็นปีหน้าอย่างไวก็คงจะเป็นปลายปี ที่ช้าช้าเพราะมึงนั่นแหละ นะครับที่ช้าช้าช้าเพราะพวกมึงหรือเปล่า นี่เราไม่ทราบนะครับ เราคาดว่า นะครับ นะครับ ก็ รอตามชมสิครับรอติดตามชมนะครับ รอที่ตามชมให้ดี ผมเชื่ออย่างนั้นว่า เขาสองคนคือผู้บริสุทธิ์ นะครับเป็นกำลังใจให้กันครับใครจะมองยังไงใครจะว่าไงผมไม่สนใจ อันนี้ไม่เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมไม่เกี่ยวกับใคร นะครับ มันเป็นความคิดเห็นส่วนตัว แล้วก็ไม่เกี่ยวกับใครนะครับ นะ เพราะเราเห็นอะไรหลายๆอย่าง นะครับเราเห็นอะไรหลายๆอย่าง ในเรื่องราวในคดีนี้เราเห็นไม่ใช่เราไม่เห็นนะครับ เราได้รู้เรื่องราวหลายๆอย่างในคดีนี้ นะครับว่ามันแปลกๆอ่ะมันแปลกหลายๆอย่าง นะครับ นะมันไม่แตกอะไรอย่างก็นี่ครับพาพี่ชมบรรยากาศยามเย็นนะครับอยู่ที่เกาะเสม็ดนะครับเพิ่งอาบน้ำเสร็จนะครับ ก็ลงมานะครับทุกท่านก็ มาพักผ่อนนะพี่ครับพักผ่อน นะครับ ส่วนเรื่องคดีนี้ไอ้พี่ครับ ผมเชื่อว่าใครทำผิด ใครทำอะไรไว้นะครับ ก็ต้องรับกรรมอย่างนั้นนะครับไอ้พี่ครับ ใครทำอะไรไว้ ก็ต้องรับกรรมนั้นนะครับ นะครับ ไม่ต้องไปรอชาติหน้ากับชาตินี้ครับใครทำกรรมดี ได้ดี ใครทำกรรมไม่ดี ก็จะได้กรรมไม่ดีครับไม่ต้องไปสนใจอะไรครับ กฎแห่งกรรม ยุติธรรมเสมอ ทุกท่าน นะครับ เราก็ยังเชื่อมั่นว่าเขาสองคนเป็นคนดี แต่บางครั้งอารมณ์เขาอาจจะ ไม่อยู่กับที่ไม่อยู่กับร่องกับรอย เราก็จะไปถือสาเขานะครับ เราก็จะไปถือสาเขานะจริงครับนะก็ สู้ต่อไปครับสู้ไปด้วยกันนะครับทุกท่าน อันนั้นอันนี้จากใจครับไม่ได้เสแสร้ง นะครับอันนี้ มาจากใจเลยครับไม่ได้เสแสร้งนะครับทุกท่าน ก็สู้ไปด้วยกันนะครับเป็นกำลังใจให้กัน จับมือไปด้วยกันนะครับ คลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้ทีครับนะ จะขอพาพาลูกเล่นน้ำก่อนนะครับ นะครับ ขอพาลูกเล่นน้ำก่อนนะครับ นี่ครับลูกชายผม โอเคดีครับจากคลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้ครับก็ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตาม เป็นกำลังใจกันครับทีนะทีนี้ก็จะปาร์ตี้ครับ ปาร์ตี้กันอยู่ริมริมทะเลนะครับนะ นะครับท่าน คลิปนี้ ก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ